เพชรพารวยสวัสดีพี่สู้ผู้สุขคนครับผม เป็นยังไงพี่น้องเมื่อคืนนี่ วันพุธที่ยี่สิบสี่ลาวพัฒนาโชคหมานกันบ่น้อ พี่น้องท่านใดโชคหมานก็ดีจะนำได้อครับเด้อ ลาวพัฒนาสามตัวผมมันออกสามแปดศูนย์ สองตัวล่างก็คือเจ็ดสามเนาะพี่น้องเจ็ดสาม เมื่อคืนนี่ ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง บ่เข่าของแอดเมื่อคืนนี่บ่เข่าพี่น้อง ตัวเน้นกับบ่เข่าเลขวิ่ง มาเข่าตัวร่องสามกับสี่มาเน้นที่สี่พี่ มาเข่าตัวร่องที่สามเป็นเลขวิ่งโดด ส่วนจับคู่กับมิตรแคนสามหก ไปพอถึงฟังได้พี่น้องไปพอหอดฟังหอดฝาบ้างเนี่ย เลขออกเจ็ดสามอันนี้มิตรสามหก บ่เข่าพี่น้องรุดขอโทษขออภัยหลายแต่เลขวิ่งเข่าอยู่พี่น้องเข่าที่สาม เข่าตัวร่อง เอาเข้ามาตามกันต่อ วันศุกร์วันศุกร์ที่ยี่สิบหก วันศุกร์ที่ยี่สิบหก มกราสองห้าหกเจ็ด เข่าแต่เลขวิ่ง วันศุกร์ที่ยี่สิบหก ศุกร์ที่ยี่สิบหก ลาวพัฒนา บนล่าง บนล่างวิ่งรูด เจ็ด แปดบนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับแปด ส่วนจับคู่บนล่าง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก แปดสี่ แปดห้า แปดหก หกคู่พี่น้อง บนล่าง ไปกลับ ก็ถือว่าหลายอยู่นะพี่น้องเนาะหกคู่ก็ได้ บนล่างวิ่งรูด เจ็ดกับแปด เน้นที่แปด เน้นที่แปด ส่วนตัวเน้นจับคู่ก็ติดแปดนะพี่น้องนะติดแปด แปดสี่แปดห้า แปดหก หกคู่หกหางบนล่างไปกลับ พี่น้องท่านใดอยากแบ่งปันแนวทาง รัฐบาลไทยกะ ติดต่อมาเบอร์นี้เด้อพี่น้องเด้อ เบอร์โทรนี่ก็คือ ศูนย์ เก้า สอง เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ เจ็ด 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 พี่น้องท่านใดอยากแบ่งปันแนวทาง รัฐบาลไทยก็โทรมาเบอร์นี้ได้ เอาตามนี้ครับผมแคปหน้าจอครับผมมักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง ขั้นมามักกับพานได้อพี่น้องเด้อ เลขก็มีหกคู่หกหาง บนล่างวิ่งเจ็ดกับแปดเน้นที่แปดส่วนจับคู่ก็มีเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหก แปดสี่แปดห้าแปดหกเน้นติดแปดได้อพี่น้องเด้อเน้นติดแปด เอา ตกเลขในใจตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง วันศุกร์ที่ยี่สิบหก มกราคมสองห้าหกเจ็ดเด้อพี่น้อง กันบ่มักกับผ่านไปตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง ก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคๆมันๆเฮงๆปังๆกัน ก็ขอให้อยู่ดีสำบาย อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเรื่อยๆเฮงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยนะครับเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับผม